สบทวาจาเสภาดังคำกลอนพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละลงทุกตอน จะนั่งน้องดังปราสาทเด็กแนวสิบร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาสอนใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็คสเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟางแล้วก็รายการห้องแนะแนวกันอีกเช่นเคยค่ะ กับเวลาดีๆแบบนี้บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ รายการที่ทำให้น้องๆเนี่ยสามารถเลือกเรียนคณะที่ใช่และสาขาวิชาที่ชอบค่ะ และเช่นเคยค่ะสำหรับน้องๆที่ชมรายการอยู่ห้ามลุกหนีไปไหนเด็ดขาดเพราะท้ายรายการของเรามีคำถามให้ร่วมสนุกชิงของรางวัลกันด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ
รายการห้องแนะแนวในวันนี้ เราจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องมีความคุ้นเคยกับธรรมชาติและสัตว์ ไปพบกับรุ่นพี่วัชระสงวนสมบัตินักปักษีวิทยาในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ ต่อที่ช่วงแบบฝึกหัดการจัดทริปท่องเที่ยวที่ว่าง่าย แท้จริงแล้วเป็นยังไง เราจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศดีๆกันที่ดอยอ่างขาง กับเด็กหนุ่มทั้งสองผู้วางแผนการท่องเที่ยวไปติดตามชมกันครับ
ต่อจากเมื่อวานในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ เราได้พาไปทำความรู้จักกับอาชีพนักปักษีที่หลายๆคนคงไม่เคยรู้จักกันไปแล้ว แต่เชื่อไหมล่ะคะว่าอาชีพนี้เนี่ยทำงานไม่ได้ง่าย ๆนะคะ และพี่วัชระสงวนสมบัตินักปักษีวิทยานั้นจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กับช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
ส่วนตอนเราเก็บมาเนี่ยข้างในเนี้ยตัวอย่างพวกนี้เขาจะเรียกว่า skin skin ก็คือผิวหนังใช่ไหมครับ
ครับ
เเขาจะผ่าท้องมันนะครับแล้วเขาก็เอาส่วนที่เป็นเนื้อส่วนที่เป็นเครื่องในออกก็เลาะเหลือแต่หนังจริงๆ
ครับ อา ครับ
ซึ่งหนังของของนกเนี่ยก็จะมีขนติดอยู่ด้วย
อันนี้แตะ แตะได้ไหมครับ หรือหรือยังแตะได้นะครับ
แต่ได้ครับแต่ได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องไปล้างมือนิดนึงเพราะเสร็จแล้วแต่ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรครับตอนนี้ก็คือ
ล้างมือนะครับ โอเคครับ <chuckles>
พอตัวอย่างมันแห้งเขาก็จัดรูปทรงให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทาทายาพวกที่กันแมลงอะไรนิดหน่อยนะครับพวกสารเคมีที่กันแมลงแล้วก็หุ้มให้มันเหมือนเดิมแล้วก็จัดท่าทางให้ให้เป็นแบบนี้ครับก็คือเป็นท่านอนซึ่งสะดวกต่อการเก็บรักษาเอาใส่ลิ้นชักอะไรก็จะได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันสวยงามแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ทำโครงให้มันสวยงามหน่อยเป็นหุ่นนะครับแล้วก็
ครับ
เซตมันขึ้นมาให้เหมือนกับมีชีวิตใส่ตาอะไรเข้าไปนะครับ
อืม ครับ อยากให้คุณวัชระช่วยเล่าว่าตอนสมมุติไปเก็บ sample มาเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ไปทำอะไรบ้างครับ แบบไป ไปอยู่ในป่าไป
งานใช่ไหม
งานนะครับ งาน
เอ่อถ้างานการในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นงานการเก็บตัวไม่ได้ ถ้าถ้าพูดถึงงานนะครับคือตอนนี้จะไม่ได้เน้นงานเรื่องของการเก็บตัวอย่างมากนักเพราะว่านกเนี่ยเป็นสัตว์ที่
<chuckles> ขน เก็บมาเยอะแล้ว
เอ่อเก็บมาเยอะแล้วแล้วก็มีข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วอีกอย่างนึงก็คือนกเป็นสัตว์ที่ตาม กฎหมายไทยเนี่ยส่วนใหญ่ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ครับ
นะครับการเก็บเนี่ยมันต้องมีการขออนุญาตอะไรซึ่งอาจจะค่อนข้างที่จะยากที่ทำให้เราได้ตัวอย่างเข้ามานะครับงานตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของงานวิจัยนะครับในเรื่องของการ สร้างโครงการที่เกี่ยวกับการศึกษาพวกระบบนิเวศของนกหรือว่าการศึกษาชีววิทยาของนกเป็นหลักมากกว่านะครับเป็นการต่อยอดจากจากไอชนิดที่เรารู้จักดีแล้วเนี่ย
อ่า
ว่ามันมีความสำคัญยังไงนกชนิดไหนที่กำลังสูญพันธุ์ เพื่อเอาข้อมูลพวกนี้มาเป็นตัวประเมินว่านกตัวไหนที่ควรให้ความสำคัญมากตัวไหนมีแนวทางการอนุรักษ์ยังไงอะไรเงี้ยครับซึ่งเราจะต้องรู้ข้อมูลลึกๆของมันมาก่อนแล้วถึงจะวางแผนในระยะยาวได้
แล้วมีนกหลายอย่างไหมครับที่กำลังสูญพันธุ์
ออกประเทศไทยนะครับตอนนี้ ถ้า ถ้า ถ้าพูดไปก็หลายชนิดนะครับเยอะมากนะครับหรือบางชนิดก็สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้วก็มีนะครับอย่างเช่นนกกระเรียนนะนะครับก็เป็นนกชนิดหนึ่งที่สูญพันธุ์จากประเทศไทยไปแล้วนะครับแต่รอบบ้านเราอย่างเช่นเขมร ลาวเวียดนามยังพอมีอยู่
ครับ
นะครับก็ตอนนี้เขาก็เอาข้อมูล ว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วเขาก็เห็นถึงความสำคัญไงว่าเฮ้ยตัวนี้เราควรที่จะเอากลับคืนสู่ธรรมชาติ
นกกระเรียนนี่จริงๆมันก็ชื่อยังคุ้นๆอยู่เลยนะครับใช่ไหม
ก็มันเป็นคนเป็นนกที่คุ้นเคยกับเมือง
หัวโล้นๆป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
เป็นนกที่ตัวหัวสีออกสีแดงๆ
อ๋อ
ก็คือก็คือที่เราคุ้นเคยเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีบ้างมีเยอะใช่ไหมครับทีเนี้ยเนี่ยคือคือประโยชน์อย่างหนึ่งของการศึกษาเรื่องเรื่องนกเรื่องอ่า ความสำคัญของมันนะอย่างเช่นตอนนี้เรารู้ว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ
ครับ
ในสวนสัตว์สามารถเพาะพันธุ์ได้เยอะ ก็เกิดเป็นพวกอ่า นกกระเรียนที่ควรจะเอามาปล่อยวางแผนที่จะปล่อยให้กลับคืนสู่ธรรมชาติอีกอีกอีกหรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะดูจากไอ้พวกนี้ครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันสำคัญนะมันสูญพันธุ์ไปแล้วเราควรจะ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะให้ความสำคัญไงว่า ถ้าเราจะศึกษาอะไรต่อไปเนี่ยเราจะก็ต้องดูไอ้ตัวที่มันใกล้สูญพันธุ์ไปก่อนใช่ไหมครับเพื่อจะเพื่อจะให้ให้ความสำคัญกับมันมากมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวทางว่าเราควรจะประเมินว่า
ครับ
เราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ
อืมก็มันมีหลายอย่างเลยนะครับงานที่ทำอยู่อันแรกก็คือว่า อะไรอะเอาเก็บข้อมูลมานะครับมาจำแนกว่าเป็นนกแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับนั่นก็งานยากงานหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
งานที่สองก็แบบว่าเอามาศึกษาต่อว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างเช่นระบบนิเวศวิทยา
ครับ ใช่
เกี่ยวกับนกเกี่ยวกับอะไร
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงโดยรวมนะครับงานของผมก็คือจะส่วนใหญ่เน้นงานวิจัยแต่ทีนี้งานในพิพิธภัณฑ์อ่ะ
อืม อ๋อก็มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยในพิพิธภัณฑ์เนี่ย มันจะมีงานหลักๆอยู่สามอย่างก็คือการเก็บตัวอย่างก็คือดูแลรักษาพวกนี้ใช่ไหมครับหรืออาจจะมีตัวอย่างใหม่แล้วก็ทำสตาฟสัตว์ด้วยทำสตาฟนกอะไรเก็บเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นลูกหลานได้ดูต่อไปใช่ไหมครับนี่คืองานที่หนึ่งคือการเก็บ
ครับ อ่า อ่า พอพอสตาร์ฟไว้เราก็ต้องเอาพวกนี้ออกไปโชว์ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าก็คืองานที่สองก็คือการศึกษาวิจัย ใช่ไหมครับเราก็ไปหาข้อมูลไป
อ่า
เอ่อทำโครงการอย่างที่ว่านะครับว่าแล้วแต่ว่านักวิชาการด้านไหนนะครับทำเอ่อศึกษาวิจัยเรื่องอะไรซึ่งก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับพิพิธภัณฑ์ของเราคือการพิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะครับก็คือเป็นการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับธรรมชาติทีนี้เรามีงานวิจัยมีงานมีข้อมูลแล้วก็มีตัวอย่างรวมกันแล้วเนี่ยทีนี้หน้าที่ของเราอย่างหนึ่งคือการนำเสนอให้กับคนทั่วไปได้ได้รับทราบรับชมนะคือการเอาเอาสองอย่างเนี้ยมา
ครับ อ่า ครับ ครับ
ผสมกันนะครับแล้วก็หาทางถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้รู้คือการให้ความรู้ในรูปแบบของนิทรรศการนะครับก็มีการเอาของพวกนี้ไปจัดเป็นนิทรรศการอย่างที่เราเห็นที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่จะมีงานนิทรรศการให้เด็กๆมาดูอะไรเงี้ยครับเหมือนในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เด็กก็จะเข้าใจง่ายนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเป้าหมายของของงานนั้นอ่ะเราต้องการให้ใครดูเรื่องนั้นเราต้องการจะสื่อถึงอะไรนะครับก็ดึงเป็นเรื่องๆออกมา
อืม อ่าครับ ครับและที่คุณวัชระทำงานเหล่านี้เนี่ยมันต้องการทักษะแบบไหนครับความชอบแบบไหนทักษะแบบไหนชอบธรรมชาติทักษะต้องลงมือทำหรือ ชอบทำงานในออฟฟิศหรืออะไรยังไงชอบชอบแบบไหนบ้างครับ
อ่า นะครับถ้าถ้าในงานในส่วนของของผมเนี่ยนะครับอันแรกคือต้องชอบสิ่งมีชีวิตก่อน นะครับก็คือชอบชอบชอบที่จะเห็นชอบที่จะดูนะครับเพราะไอ้สิ่งมีชีวิตนี่มีความหลากหลายเยอะใช่ไหมครับหน้าตาเป็นยังไงมีแล้วมีความรู้สึกว่าอยากค้นหาต้องเป็นคนที่
อุ้ยทุกคนก็ต้องชอบนะ ชอบคนนะ ครับ
ที่ไม่อยู่นิ่งอะครับเป็นคนที่ชอบค้นหาช่างสังเกตนะครับอยากรู้อยากเห็นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องไม่กลัวความลำบากเพราะว่า
เพราะลำบาก
ถ้าเราเพราะว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้
เยอะเลย
นะครับไม่ใช่ว่าเราไปเดินในห้างแล้วเราจะเจอไปเดินในสวนสาธารณะเราจะเจออย่างเดียว
อ๋อสิ่งมีชีวิตนี่หมายถึงสัตว์พวกนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
สัตว์สัตว์ใช่ครับนะครับไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ว่าเราไปเดินแบบนี้เราจะเจออย่างเดียวใช่ไหมครับคือบางทีเราต้องเดินเข้าไปในป่าเราต้องไปเที่ยวตามเกาะ กลางทะเลเราต้องนั่งเรือตามแม่น้ำซึ่งต้องมัน
โอ้โห ชอบแบบ
adventure นิดนึงนะครับก็คือต้องต้องลุยๆนิดนึงครับก็
ต้องลุยๆแบบลำบากลำบากได้ไม่ใช่แบบไฮโซอะไรอย่างเดียวนะครับ
นอน ใช่ครับมันก็นอนกลางดินกินกลางทรายได้ก็จะมีโอกาส ได้มากกว่าคนอื่นแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ชอบความสบายจะไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่า สัตว์บางอย่างเนี่ยมันก็หาได้ในในระบบนิเวศที่เราสามารถลดไปถึงหรือว่าที่ที่สามารถที่จะเอาเก็บมาแล้วทำงานในห้องแลบก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราไม่กลัวความลำบากเนี่ยโอกาสที่เราจะเข้าถึงไอ้ทรัพยากรแปลกๆสิ่งมีชีวิตที่เราอยากเห็นที่คนไม่เคยเจอหรือเข้าไปในที่ที่มันไปถึงยากเนี่ยเราก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น
อ่าครับ อ่า
และนี่ก็เป็นอาชีพนักปักษีวิทยาค่ะ แต่ว่าความรู้และความสนุกสนานในอาชีพนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ และในสัปดาห์หน้าพี่ฟางจะพาไปทำความรู้จักกับพี่วัชระและอาชีพนักปักษีกันต่อ ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ห้องแนะแนว ดอท ทีวี ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
ในการจัดทริปครั้งแรกของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยดูจะเครียดกันมากเลยนะคะ แต่ว่าจะผ่านไปได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วงแบบฝึกหัดค่ะ
ช่วงแบบฝึกหัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับต่อจากเมื่อวานนี้ที่น้องก้องกับน้องบอสผู้ที่มีความสนใจที่จะเรียนรู้การจัดทริปท่องเที่ยวนะครับเมื่อวานนี้น้องๆเขาก็ได้จัดทริปมารายการหนึ่งเพื่อที่จะไปเที่ยวกรุงเทพเชียงใหม่ดอยอ่างขางเดี๋ยวในวันนี้เราจะไปชมว่าทริปของน้องๆเขานั้นจะผ่านหรือไม่แต่ก่อนที่จะไปชมกันเราไปฟังน้องๆเขากันก่อนดีกว่าครับว่าทำไมน้องๆเขาถึงได้มาทำทริปนี้ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ทำไมถึงได้มาทำทริปนี้อะครับ ก็สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับ โดยปกติผมชอบการเดินทางครับ ก็เลยอยากจะ ลองทำทริปนี้ดูครับผม
คือมันเนื่องมาจากว่าผมอะเป็นคนชอบเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วพอพอไปเที่ยวบ่อยๆอ่ะ บางทีไปกับทัวร์บ้างก็เลยเกิดมีความสงสัยว่าเอ้ย ทำไม ทัวร์มันทำกันยังไงว่ามันมีวิธีการยังไงทำไมมันถึงจัดระบบระเบียบให้แบบได้เป๊ะได้ตามเบอร์ที่เราต้องการ หรือเขามีวิธีแก้ปัญหาไงคือก็เกิดจากความอยากรู้ตรงนี้ครับก็เลยมาลองทำทริปทัวร์ดูครับ
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของน้องทั้งสองคนนะครับเอาละครับแล้วก็มาถึงเวลาที่น้องๆเขาต้องเอาทริปที่จัดขึ้นนั้นมาให้อาจารย์วิเคราะห์กันแล้วละครับจะเป็นอย่างไรบ้างผมว่าไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ไฮไลท์ที่ไปดอยอ่างขาง ตัวคุณไม่พูดถึงไป survey พักไหนก็ได้นอนเต็นท์ก็ได้ นะครับไปนอนที่ บ้านพักรับรองของอุทยานก็ได้ คุณคาดว่าจะพา ลูกทัวร์เนี่ยไปพักที่ไหน คาดว่า
หมายถึงถ้าบนดอยอ่างขางใช่ไหมครับ
ครับ ต้องพักอยู่แล้ว
ผมคิดว่าจะเป็นเอ่อพวกรีสอร์ทอะไรพวกนี้ข้างบนดอยเลยครับ
ครับ รีสอร์ทบนดอยอ่างขาง ก็โชคดีที่ที่คุณจะไปแล้วแล้วแล้วครูเคยไป แล้วก็คงจะให้คำแนะนำได้
ครับ
ตั้งงบไว้เท่าไหร่
อยู่สองคนก็ประมาณคนละสองพัน
คนละสองพันสำหรับทริปนี้ หรือว่าเฉพาะที่พัก
อันนี้คือที่ตั้งไว้คร่าวๆตอนแรกคือสำหรับพวกผมไปกันก่อนเนี่ยครับที่คิดว่า
เอาโอเค
ไปกันสองคนครับ
ตอนคือกะว่านอนเต็นท์อย่างเงี้ยครับก็เลย ไม่ได้คิดเรื่องค่าที่พักอะไรมากครับ
อ๋อโอเค
ไม่ได้ง่ายเลยจริงๆนะครับสำหรับการจัดทริปท่องเที่ยวในแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องศึกษาและหาข้อมูลมาเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วน้องก้องกับน้องบอสนี่จะไหวไหมเนี่ยผมว่าเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับ
วันแรกที่เดินทางคือวันอะไร คาดว่า
คาดว่าเป็นวันอาทิตย์ครับ
คาดว่าเดินทางวันอาทิตย์
ใช่เป็นตอนเช้าอย่างเงี้ยครับ
เช้าวันอาทิตย์
ครับ
ก็น่าที่จะไปถึงเชียงใหม่ เย็นๆ ค่ำๆ เสร็จแล้วขึ้นดอย คาดว่าพักดอยอ่างขางกี่ กี่วัน หรือว่าพักคืนเดียว
คืนเดียวครับ
คืนเดียวครับ
คืนเดียว เพราะฉะนั้นสมมุติว่าไปวันอาทิตย์เช้าไปถึงเย็นนะครับ คาดว่าเย็นแล้วจะขึ้นดอยอ่างขางเลยไหม
อาจจะหาที่พักกันก่อน
อาจจะหาที่พักในเมือง
ครับ
พักผ่อนกันก่อนเงี้ยครับ
ถูกไหมครับ อ่าในเมืองก็ออกแนวคุณอยู่ง่าย พักง่ายก็เนี่ยน่าจะเกสต์เฮาส์
ครับ
นะครับ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ง่ายๆนะครับ ห้องน้ำรวม เสร็จแล้วเช้าขึ้นปุ๊บ ไปที่ท่ารถขึ้นดอยอ่างขาง นะครับ ก็คงไม่กี่ร้อย นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อนะครับ มาหัวข้อต่อว่าค่าใช้จ่ายนะครับ ค่ายานพาหนะที่พักค่าอาหาร ค่าชมสถานที่ท่องเที่ยว ค่าประกันการเดินทาง ค่าประกันการเดินทางนี่คงไม่มีเพราะไปเอง ถูกไหมครับ แล้ว ติดตัวไปใช้จ่ายต่อวันนะครับ อันนี้ให้เป็นการบ้านคุณไปคำนวณเอา
เอาละครับ และนี่ก็มาถึงเวลาที่น้องๆทั้งสองคนและท่านผู้ชมรอคอย นั่นก็คือเริ่มออกเดินทาง survey สถานที่จริง จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ก่อนที่จะไปชมกัน เราไปฟังน้องๆเขากันก่อนดีกว่าครับว่าในการจัดทริปครั้งนี้มีความกดดันมากน้อยแค่ไหน ไปฟังกันเลยครับ
สำหรับทริปนี้นะครับมีความกดดันมากน้อยแค่ไหน ก็อย่างแรกนะครับคือไม่รู้อะไรเลยครับ แล้วก็เชียงใหม่ผมเพิ่งไปเป็นครั้งแรกก็มีความกดดันในเรื่องของการหาที่พักครับไม่รู้ว่าที่ไหนมันจะถูกหรือว่าแพงนะครับ
กดดันมากน้อยแค่ไหนเหรอครับ กดดันก็ไม่มากหรอกครับเพราะว่า รู้สึกว่า มันก็เป็นครั้งแรกของตัวเองนะผมก็ ก็ทำเท่าที่ผมทำได้อะครับ
และสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะร่วมรายการกับเรานะคะ น้องๆ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรท้ายรายการค่ะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ และทางรายการจะส่งแบบทดสอบไปให้ทำค่ะ ไม่แน่น้องๆอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมรายการกับช่วงแบบฝึกหัดกับเราค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ห้องแนะแนว ดอท ทีวี ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม ของรายการห้องแนะแนวค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะน้องก้องและน้องบอสเขาจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วค่ะ แต่ว่าจะสนุกสนานและตื่นเต้นขนาดไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วงแบบฝึกหัดค่ะ
ช่วงแบบฝึกหัด
แหมแหมแหมน้องบอสนี่ดูมั่นใจเลยจริงๆนะครับกับการจัดทริปทัวร์ครั้งแรกในชีวิตเอาละครับเรามาเริ่มออกเดินทางไปพร้อมๆกับน้องทั้งสองกันเลยดีกว่าครับว่าการจัดทริปในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นก่อนที่จะไปของน้องๆเขากันก่อนดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยครับ
ครับตื่นมาแต่เช้าเลยรู้สึกง่วงมากเลยที่จะไปในทริปนี้ฮะ เรื่องที่พักก็ ยังไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนครับ ก็ ต้องรอชมกัน
ความรู้สึกก็ไม่ไม่ต่างเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> พอก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ว่าจะไปนอนไหน ก็เรียกว่าไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันครับ
เอ้าเอ้าเอ้าไม่ต้องไปตายดาบหน้าเราละมั้งกับน้องบอสกับน้องก้องนี่ชิงหลับกันตั้งแต่ยังไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ยตื่นเถอะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเมื่อน้องๆเขามาถึงเชียงใหม่แล้วเนี่ยน้องๆเขาจะมีโปรแกรมอย่างไรบ้างไปฟังกันก่อนดีกว่าครับ
ก็เดี๋ยวไปหาที่พักกันนะครับ เดินทางมาห้าชั่วโมงกว่ารู้สึกเพลียมากๆครับ เดี๋ยวตอนมืดไปเดินตลาดกัน ต้องรอดูฮะ
ก็
นี่ไง
ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ คือขนาดนั่งอยู่ในรถก็หนาวมาก ก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็หนาวแล้วครับ ก็เดี๋ยวพอไปถึงก็ คงหาที่ปักหลักปักฐานสักที่หนึ่งแต่ไม่รู้เหมือนกันที่ไหน วันนี้ไปเดินถนนคนเดิน เดี๋ยวไปแอล
น่าตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับกับการจัดทริปท่องเที่ยวครั้งแรกในชีวิตของน้องเขาเนี่ยเดี๋ยวในตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ถนนคนเดินพร้อมๆกับน้องเขาดีกว่าครับ
เดี๋ยวข้างในจะมีตลาด ให้เราอีกฮะ เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกมันคนน้อยครับ
แหมที่แรกที่น้องเขาได้พามานั้นเรียกได้ว่าเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวเลยจริงๆนะครับและที่ถนนคนเดินแห่งนี้ไม่ได้มีแค่นักท่องเที่ยวชาวไทยเพียงเท่านั้นนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจกับสถานที่แห่งนี้กันด้วยแหละครับเดี๋ยวในตอนนี้เราไปชมกันต่อดีกว่าครับว่าน้องเขาทำอะไรกันอยู่ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ลองนะ อร่อยมาก สุดยอดครับ
บรรยากาศเย็นๆฮะ ต้องหาอะไรเย็นๆ
ใช่ ชื่นอกชื่นใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรนะครับน้องก้องไปเอามาจากไหนเนี่ยอากาศเย็นๆต้องกินของเย็นๆเนี่ยผมแล้วไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่อากาศเย็นต้องกินอะไรอุ่นๆใช่ไหมเลยครับท่านผู้ชมแต่ดูน้องๆเขานี่มีความสุขกับการท่องเที่ยวจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวในตอนนี้เราไปฟังความคิดเห็นของวันนี้จากน้องๆทั้งสองคนกันดีกว่าครับ
เดินทางมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับมาถึงเชียงใหม่ ที่พักก็มาหาเอาดาบหน้าฮะถึงประมาณ ช่วงบ่ายบ่ายบ่ายสี่ฮะแล้วก็ มาเจอที่พักตรงแถว ปางสวรรค์ฮะแถวตัวเมืองเชียงใหม่ ราคาห้องก็ประมาณหกร้อยห้าสิบต่อคืนแล้วก็ แต่ในวันนี้ผมนอนกันสามคนเพราะว่ามีทีมงานอีกคนหนึ่งเป็น ทีมงานของห้องแนะแนวครับมานอนด้วยก็เลย ใช้เตียงเสริมผมก็นอนเตียงเสริมครับเตียงละสองร้อย ก็รวมเบ็ดเสร็จเป็นประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทต่อต่อห้องฮะ ก็รู้สึกรู้สึกตื่นตื่นเต้นที่จะพรุ่งนี้จะตื่นเช้าไป ดอยอ่างขางครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปดอย จะไป ดอยอ่างขางคือแผนไว้เออแต่ก่อนหน้านั้นอะ เราจะไปดอยสุเทพก่อนคือหลังจากตื่นนอนกินข้าว เอาทำธุระอะไรเสร็จแล้วเราก็จะไปดอยสุเทพไป ไปไหว้สักการะพระธาตุ ที่เป็น ผมเหมือนสัญลักษณ์ของเชียงใหม่เลย อันหนึ่งเลยสิ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ นะพระธาตุดอยสุเทพเราต้องไปไหว้ก่อนเพื่อเป็นสิริมงคล กับตัวเรา ครับแล้วพอจากพระธาตุดอยสุเทพเสร็จ เราก็จะไปขึ้นไปดอยอ่างขาง เราก็จะไปตามโปรแกรมที่เราเตรียมไว้เลยครับ
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของน้องก้องและน้องบอสนะครับที่ได้ออกเดินทางมาจัดทริปท่องเที่ยวเป็นครั้งแรกในชีวิตเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะมาชมกันต่อว่าน้องๆเขาจะพาไปที่ไหนจะเป็นอย่างไรบ้างและจะสนุกขนาดไหนห้ามพลาดเลยนะครับ ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ห้องแนะแนว ดอท ทีวี ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
น่าสนุกจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าการจัดทริปท่องเที่ยวครั้งแรกของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยจะตื่นเต้นและสนุกสนานจริงหรือเปล่า มาชมกันในสัปดาห์หน้านะคะ และสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะ พี่วัชระประกอบอาชีพอะไรค่ะ น้องๆสามารถส่งคำตอบมาร่วมสนุกชิงของรางวัลได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้ค่ะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ และทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ห้องแนะแนว ดอท คอม หรือจะเป็นทาง YouTube โดย search คำว่ารายการห้องแนะแนว และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือทางจานดำ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของฟังและรายการห้องแนะแนวแล้ว พบกับรายการของเราได้ใหม่ ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาดีๆแบบนี้บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงทางช่อง ที เอ็น สอง ค่ะ และวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ และคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะ วันนี้หมดเวลาของฟางและรายการห้องแนะแนวแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กับพี่วัชระสงวนสมบัตินักปักษีวิทยา เราจะไปดูกันว่าแรงบันดาลใจในการมาประกอบอาชีพนี้ของพี่เขาคืออะไรในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ ต่อด้วยช่วงแบบฝึกหัดไปชมกันต่อกับเรื่องราวของสองหนุ่ม ผู้ที่จะมาจัดทริปทัวร์ครั้งแรกในชีวิต จะสนุกสนานขนาดไหนและน้องเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง ติดตามชมได้สัปดาห์หน้าครับ